ถือแป๊บดิ แว่นตา นั่งเลย
แล้วอารมณ์เหมือนไปนี่เลยอะกินเจมาขาว
วันที่อ่อนไหวพูดอะไรเราให้
ถ่ายไปเลยวันนี้แว่นอยู่ในรถ
ไม่เห็นน่ะ
ก็แกอ่ะเอาตังไป ไกลไป
ไกลไป อ่อนไหวสามเรื่องเรื่องอ้วนเรื่องเงิน ได้เหรอ
ไม่มีไม่
ไม่ คือทำไมเขาไม่เคย
พี่ออได้คลิปวันเกิดไหม
ได้รับแล้วขอบคุณมาก
ว่าพี่พูดอาจจะโกงเก็บไว้คนเดียว
ส่งมาแล้วขอบคุณมาก
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ หลังไม่ตลอด
พี่มันใครไปคะ นี่เคยได้ไหม
ไม่เคยอ่ะวันนี้รู้สึกว่าสะอาดมากเลยขาว
มากค่ะแม่
ก็เจ มากเลยเจกระจาย
พี่ออสบอกขอของขวัญวันเกิดว่าดื้อน้อยๆหน่อย
ทำไมทุกคนถามว่าใช้ของขวัญช่วงนี้
ตัวเองลูก
หนูต้องมั่นตัวเอง หนูไปขึ้นแล้วนะหนูว่า
ฮะ ไม่คืออะไรลูก
พี่เปิดให้น้ำจะแตก ไม่เจอเราเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่เจอนี่หว่าเจอเชียร์แต่ไม่เข้ามาถ่าย
เราดราม่าไป
ไอ้ดอยไอ้ดอยไอ้ดอย
เฮ้ยวันนี้ใส่ชุดขาว
ความเลวร้ายชิบหายเลวร้ายวอน
วันนี้ดูของทุกวันเอาจริง
ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
พี่ชมใช่ไหมวันนี้ว่าอะไรทำไมแกไม่ไปเรียนหนังสือ
มาแลกกันไหม
ฮะ แกหนีเรียนมาเหรอ
กินเรียน
ใช่เหรอ แกไม่ได้หนีเรียนแน่ๆนะโรงเรียนอะไรบอดีสองอยู่ตรงไอ้นี้ปะ
ใช่เราเดี๋ยวเราเป็นเราลายผม
ตรงเรียนหมดปะ
พี่เชื่อมั่นใจในฝีมือน้อง
จริงเหรอหนูยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเอง
ใช่ ไม่ เออทำไมอ่ะทำไมจะต้องขอคลิปไปให้ไม่เคยมาตาม
ชอบมากแต่ว่าโมอ่านหนังสือสอบ
นี่ธรรมศาสตร์ไม่ต้องอ่านหรอกติด ถ้าเอาเดาๆถึงจะได้ ตั้งใจอ่านไม่ค่อยติดหรอกใช่พี่ แต่ถ้าตั้งใจอ่านไม่เห็นติดเลย ชื่ออะไรนะ ให้โมโมพุ่งชนกรรมเลย เพราะว่าโมจะอ่านหนังสือใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ขอให้โมได้คะแนน จ๊ะ
เขียนเดินขึ้นไปเอา
เรียนจบก่อนใช่ไหม
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะต้องทำเยอะ ถ่ายเยอะต้องทำเยอะเราไม่ทำ
เอาแกว่าซื้อได้ไหม
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
เออเห็นแล้วเห็นกระเป๋า มันไม่ต้องไอ้นี่ใช่ป่ะ บีมบีมมันไม่ต้อง รดน้ำหรืออะไร หรือเปิดฝา
อาทิตย์ละครั้ง
เปิดฝาป่ะ
เปิดฝาไว้ก็ได้ แท็กซี่ยังไม่ได้ถ่ายแท็กซี่
มาจากไหนเยอะแยะอ่ะกลับแล้ว
เอออ่อนไป
เออ นี่แต่งตัวเรียบร้อยใช่
เดี๋ยวให้เขาเดิน
แล้วแกดูพี่มีคนเดียวเห็นสีฟ้าเนี่ย
ต้นต้น
อ่า คิดอยู่ เขาบอกว่าจะตกไหมใช่ไหม
She's thought about it. Considering.
Next year, next year, next year.
Next year? Okay. I wait you.
เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าหนูไปกับใครสิบ้า
พี่ออสผมว่า
อ่านี่ใครวะ
คนเลว
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใครอ่ะ
เปิดปิดใหม่เลย
ของเขาเอง เลยว่ามันแปลกๆเขาไปใส่อันนี้ใช่ไหม
I asked
จะไม่ยกแขนสูงพุ่งเลย เพราะว่า อยู่ๆก็เลยถึงที่พี่ผู้บอกว่านางแบบไม่หอมเหมือนจักรแล้อะ
Yeah, already asked, but maybe she just continue
เนี่ยเขาจะโชว์ว่าเขาอะแขนดี แต่ว่าถ้าคนหนีบอย่างเงี้ยก็แขนใหญ่เลย เหมือนรูปที่เขาถ่ายแล้วแขนออกมาแล้วคนก็หาว่าเขาบีบแขนไง นี่ถ้าออกมาอย่างเงี้ยมันก็เล็กแต่พอมันหนีบเดียว เล่นกล้ามก็ไม่บอก แอบไปฟิตเนสมาใช่ไหม
ไปได้
น้ำแขนยาวมาก
อันนี้
น้ำตี
โอ้
นี่พี่ไม่มีงานเหรอคะแก๊งเนี้ย แค่นี้อะไรอ่ะ เอาไว้ให้แมวกินปะ
กินได้ นี่ไง ของกินให้พี่เฟียสเลยนะพี่เฟียสสวย
โอ๊ย อะไรอ่ะ กินแล้วจะเลี้ยงเหรอ เลี้ยงหมดนี่เลยนะไป
รสชาติมันย่ำแย่ขนาดนี้ รสชาติเป็นไง
อ๋อที่มันโหน ใจเย็นนะ เกลียดมันด่าว่า5 บาท10 บาท นี่อะไรอ่ะ ฮะ
ขนมกระดาษกินได้กินแล้ว รสชาติไม่อร่อยอย่างแรงไม่อร่อยอย่างแรง
ขนมกระดาษแปลว่าอะไรอ่ะ
คือมันเป็นกระดาษแต่ว่ามันกินได้ รสชาติมันไม่มีรสชาติอะไรเลย
เพศชายแล้วเหรอหรือยังไงฮะ ฮะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ทำไมมันจะดำได้ขนาดนี้เดี๋ยวไปตากแดดมาเหรอ โอ้ อะไรอะคะพี่ตั๊ก
น้องโจ้เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วเขาส่งเมลมาฝากให้เอ็มกับน้ำ
อันเนี้ยเหรอคะ
ของน้ำอันนี้ของน้ำของเอ็มอยู่นี่ ฝากคลิปให้น้องเขาทีลูก
พี่ตั๊กก็ถ่ายมาหนู แก้วเบียร์ไม่กินเหรอ
รอจังหวะนานแล้ว
มันเป็นฟองมันไม่ใช่เบียร์
รับของแทนเอ็มไปด้วย
ญี่ปุ่นมันฉลาด
เบียร์เด็กเบียร์เด็ก
แป๊บนึงนะทีละอย่างนะ
ทีละอย่าง ตอนนี้รีบได้เชียว
โอ้ย
อันนี้ของเอม อันนี้ของเอม
ค่ะ
อันนี้ของน้ำ เดี๋ยวฝากไปด้วย
ฝากหนูเหรอคะฝากพี่ฮูกค่ะ
ฝาก ไป
ไม่ได้
เอาคลิปให้น้องก็ที
แล้วพี่ฮูกหนูว่าตื่นแต่ตี 3รู้ป่ะ แล้วก็แต่งหน้าทำผมแล้วก็ร้องเพลงด้วยแล้วก็ไปเดินด้วย เพราะพี่พูดกลับมาหนูก็เลยต้องมาเนี่ยเห็นไหม แล้วพี่พูดจะกลับก่อนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ต้องมาเจอกันอีกเลย แค่กระจกใส กันกัน
อ่ะน้องโจ้ชื่อโจ้
พี่โจ
น่าจะพี่โจ้
จากไหนอะคะ
พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน น้องเขาเมลมาให้พี่ อันนี้ของเอ็น
น้ำร้องเพลงตอนที่น้ำร้องในบ้านได้เกือบทุกเพลง
จริงเหรอ
เพลงไทยด้วย แต่เราไม่รู้ความหมายนะแต่ร้องได้ร้องเพลงน้ำได้ตอนที่ร้องในบ้าน
เฮ้ย แต่หนูเก็บเพลงภาษาอังกฤษหนูมาเลยค่ะเป็น Never by Never I hate you
โฮลี่
Big Dance
โจ้
พี่โจ้ค่ะ หนูได้รับของขวัญแล้วนะคะน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ เมื่อกี้พี่ตาถ่ายมาถ่ายมาให้หนูขอบคุณมากเลยนะคะหนูว่ามันเหมาะกับคนหน้าตาน่ารักอย่างหนูมากเลย พี่ฮูอยู่ไหนแล้วล่ะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ กันนะ นี่ว่ะ กี้วันนี้เราคำคำ ไม่เอาโดนคำ
โทษโทษ เอาของไปฝากให้เอ็น
ฮะ น้ำค่ะ พี่เปียพี่เปียป่วย แล้วก็โซฟี่ให้ด้วยนะคะ ถึงนะคะ ทำไมป่วยอ่ะ ได้ ไปเที่ยวไปกิน ไว้นะ ได้
น้ำค่ะ
นิกนิก ปิกนิก
ปิกนิกที่ไหน
ทำไมต้องทำปีกจมูกกระพือด้วย ว่าปวดหัว ปวดขี้ตั้งแต่เช้า ขอนั่งเลย
ใครอ่ะ
ใครวะ
น้ำไม่ได้เห่อะของจริง
ใช่
ใครว่าน้ำขี้เห่อะไม่เคย
ไปดิ ได้ จะไปแล้วใช่ไหม ขยับหน้าจอมันยังไม่ได้
น้ำขนตาดีนะข้างนึงอีกข้างนึง เออ ขนตาหนามากเลยนะวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้ใช้อย่างงี้นะเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแนวแต่งหน้าฉันจะไม่ทาตา
นี่ไม่ทาเหรอ
ทา glitter ฟลุปทีเดียวแล้วติดขนตา
อ่ะแล้วแต่อันที่สบายใจ สวยแล้วทำอะไรก็สวย
ใช่ค่ะ
เออเคยโกหกปะล่ะ
แม่เรียบร้อยขนาดนั้นแล้ว พี่เป้าถามหาแกด้วยว่าแกมาไหม แกต้องรับพี่เป้าให้อยู่บ้านนะ
ตัดคลิปออกด้วยนะ
ก็ตัดคลิปลงชนะ
ใจเย็น
นี่วันนี้เราไปไหนแล้ววะ
น้ำอะไรทำไม ปีกจมูกกระพือ ตัวเล็กไง พี่คุณตัวเล็ก ปีกจมูกกระพือทำไมล่ะ
เราเป็นออยเป็นออย
เอาเป็นชักชักชัก ชัก The Face
ไม่มี
น้ำพรุ่งนี้ The Face ไปช่อง3นะ ไปตามเปล่า ทีมคิดอะ
ไปตามพี่คิดใช่ไหม
ทีมคิดทีมคิด เชอรี่เชอรี่ไงเชอรี่ เป็นอะไร เป็นอะไร ก็เดี๋ยวเขาถ่ายรูปมาเผื่อน้ำไง
ไม่น้ำไปตามสิพวกเราจะไปตาม
ฝากขอเซลฟี่เขาให้ด้วยนะ เหนียงออกเหนียงออก น้ำ
คลิปนี้ ให้อุ้ม แต่ไม่มี topic อะไร ให้อุ้มให้อุ้มนะ
อุ้มนะ น้ำไม่ทำคางสองชั้นมาเหรอ
โอ้ย
เดี๋ยว เจ๊ยังเจ๊ยัง
ได้เหรอ อ่ะได้นะฮะ น้ำเป็นอะไรเป็นออย ลองเป็นออยฮอร์โมน
เครื่องหนูปะ
ยากยาก
ฮะเครื่องหนูค่ะได้
หันข้างดิหน้าเรียวแล้ว
ทำไม รู้สึกเหมือนกำลังจะตาย